การรักษาทางกายภาพบำบัด คือการบำบัด ป้องกัน แก้ไข และฟื้นฟูการเสื่อมสมรรถภาพ ความพิการของร่างกายหรือจิตใจ ด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัด ในผู้ป่วยหลอดเลือดสมองที่มีอาการอัมพาตครึ่งซีก ส่งผลให้มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว การลุกยืน การลงนั่ง และการเดิน เป็นปัญหาที่พบได้บ่อย เนื่องจากกิจกรรมดังกล่าวจำเป็นต้องใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งสองข้างอย่างสมดุล จึงจะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตครึ่งซีก ควรได้รับการฝึกที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถลุกยืน ลงนั่ง และเดินได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ด้วยตนเองอย่างเต็มภาคภูมิ ดังนั้น ผู้ดูแลควรมีความรู้พื้นฐาน เพื่อที่จะสามารถช่วยฝึกและช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทางตรงกันข้าม หากผู้ดูแลให้ความช่วยเหลือผิดวิธี จะส่งผลทำให้ผู้ป่วยลุกยืน ลงนั่ง และเดินได้อย่างยากลำบาก ขาดความมั่นใจ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หรือการให้ความช่วยเหลือมากเกินความจำเป็น อาจส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถใช้ความสามารถของตนเองได้เต็มประสิทธิภาพ
การลุกยืน การลงนั่ง และการเดินในผู้ป่วย การลุกยืน ท่าเริ่มต้น ผู้ป่วยนั่งห้อยขาข้างเตียงหลังเหยียดตรง ขยับสะโพกมาขอบเตียงโดยที่ส่วนกลางของต้นขาอยู่ในแนวของขอบเตียง เท้าทั้งสองข้างวางราบบนพื้น ข้อเท้าอยู่แนวหลังต่อข้อเข่าเล็กน้อย ขณะลุกยืน โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ลุกยืนเหยียดข้อเข่าและข้อสะโพก พร้อมเหยียดหลังขึ้นให้หลังอยู่ในแนวตรง ในกรณีที่ผู้ป่วยใช้ไม้เท้า ให้ผู้ป่วยใช้มือข้างแข็งแรงจับไม้เท้า ผู้ดูแลยืนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วย ขณะลุกยืน ให้ผู้ป่วยโน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ลุกยืนเหยียดข้อเข่าและข้อสะโพก พร้อมเหยียดหลังขึ้นให้อยู่ในแนวตรง ผู้ดูแลช่วยพยุงในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือ หรือช่วยดูแลความปลอดภัยไม่ให้ผู้ป่วยพลัดตกหกล้ม การลงนั่ง ท่าเริ่มต้น ผู้ป่วยอยู่ในท่ายืน ลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้างเท่ากัน ขณะลงนั่ง โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ย่อเข่าและข้อสะโพก หย่อนสะโพกลงบนเตียงอย่างช้าๆแล้วนั่งหลังตรง ในกรณีที่ผู้ป่วยใช้ไม้เท้า ให้ผู้ป่วยใช้มือด้านแข็งแรงจับไม้เท้า ผู้ดูแลยืนข้างอ่อนแรงของผู้ป่วย ขณะลงนั่ง ให้โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ย่อข้อเข่าและข้อสะโพก หย่อนสะโพกลงบนเตียงอย่างช้าๆแล้วนั่งหลังตรง การเดินด้วยไม้เท้าขาเดียว ผู้ดูแลยืนอยู่ด้านข้างที่ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง ผู้ป่วยใช้มือข้างแข็งแรงจับไม้เท้าขาเดียว เริ่มการเดินโดยการยกไม้เท้าขาเดียวไปด้านหน้าพอประมาณ ก้าวขาด้านอ่อนแรงก่อน จากนั้นก้าวขาด้านแข็งแรง การเดินด้วยไม้เท้าสามขา ผู้ดูแลอยู่ด้านข้างที่ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง ผู้ป่วยใช้มือข้างแข็งแรงจับไม้เท้าสามขา เริ่มการเดินโดยยกไม้เท้าสามขาไปด้านหน้าพอประมาณ ก้าวขาด้านอ่อนแรงก่อน จากนั้นก้าวขาด้านแข็งแรง การเดินโดยใช้ walker ผู้ดูแลอยู่ด้านข้างที่ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง เริ่มการเดินโดยยก walker ไปด้านหน้าพอประมาณ ก้าวขาข้างอ่อนแรงกะระยะให้อยู่ใน walker แล้วจึงก้าวขาอีกข้างตาม การเดินขึ้นบันไดที่มีราวจับ ผู้ดูแลยืนอยู่ด้านข้างเยื้องทางด้านหลังของผู้ป่วย มือข้างหนึ่งของผู้ดูแลจับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด ผู้ป่วยจับราวบันได ก้าวขาด้านแข็งแรงขึ้นก่อน แล้วก้าวขาอีกข้างขึ้นไปวางคู่กัน ผู้ดูแลก้าวขาขึ้นตาม การเดินลงบันไดที่มีราวจับ ผู้ดูแลยืนอยู่ด้านข้างเยื้องทางด้านหน้าของผู้ป่วย มือข้างหนึ่งของผู้ดูแลจับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด ผู้ป่วยจับราวบันได ก้าวขาด้านอ่อนแรงลง แล้วก้าวขาอีกข้างลงวางคู่กัน ผู้ดูแลก้าวขาลงต่ำกว่าผู้ป่วยหนึ่งขั้น การขึ้นบันไดโดยใช้ไม้เท้า กรณีที่ผู้ป่วยใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ขณะเดินขึ้นบันได ผู้ดูแลยืนด้านข้างที่ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง เยื้องทางด้านหลัง จับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด ให้ผู้ป่วยยกไม้เท้าขึ้นไปวางบนบันได ก้าวขาด้านแข็งแรงขึ้นบนบันไดก่อน และตามด้วยขาอีกข้าง ผู้ดูแลก้าวขาขึ้นตาม การเดินลงบันไดโดยใช้ไม้เท้า กรณีที่ผู้ป่วยใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ขณะเดินลงบันได ผู้ดูแลยืนด้านข้างที่ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงเยื้องทางด้านหน้า ผู้ดูแลจับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด ให้ผู้ป่วยยกไม้เท้าลงวางบันไดขั้นที่จะก้าวลง ก้าวขาด้านอ่อนแรงลงก่อน แล้วตามด้วยขาอีกข้าง ผู้ดูแลก้าวขาลงต่ำกว่าผู้ป่วยหนึ่งขั้น